อันอันชันเจอเจ้าของแล้ว
อันชัน
บุญมาบุญมามีชื่อนะคะ ชื่ออัญชัน เจอเจ้าของแล้ว
อันชัน
เจ้าของมาตามหาแล้ว
จ้าอันชัน ไงหายไปไหนมา
ดีแล้วจะได้อยู่กับเจ้าของ
อันชันไปไหนมา เกาะหัวบุญโต
เจ้าของนะครับเจ้าของมารับแล้วบุญมา
เหรอ เกาะหัวบุญโตเหรอ
ลุงไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร ลุงก็เลยเรียกว่าไอ้บุญมา
เรียกบุญมาเลยมาเกาะหลังลุง
<laughs>
ในหมู่บ้านเองมาตามหา สาวสวย สองคนมารับไปแล้ว
ไปลูกไป
ส่งบุญมาคืนเจ้าของนะครับวันนี้
ไปไหนมา
บุญโตบุญโตห่วงหาอะไร
บุญโตบุญโต
ครับเจ้าของมารับเจ้าบุญมาไปแล้ว
เขามีชื่อเขาไม่
เขามีชื่อเขาไม่ได้ชื่อบุญมาว่าชื่ออะไรอัญชัน
ฉัน
นี่ครับมาแล้วเจ้าของอยู่ในหมู่บ้านมารับไปแล้ว บุญโตก็ห่วงหาอะไรบุญมา
ไป
บุญมา
ไปลูก
กลับไปอยู่บ้านนะลูกกลับไปอยู่บ้านนะ
ไปส่งฉันฉันฉัน อันฉัน
อ๋ออัญชันอัญชันใช่ไหมลูกอ่ะอัญชันอัญชันอัญชัน
ไปเดี๋ยวพาไปส่ง
อ่าไปอยู่ในหมู่บ้านนี่เองครับอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยไปแล้วบายบายแล้วมารับ
bye bye อย่าให้มันหนีอีกนะลูก
เจ้าของมารับไปแล้ว กระติบ อ่าไปแล้ว
นี่เรียกลุง
จะบุญมาไปแล้วกระติบกระติบบอกลุงก็ว่าของใครไปลูกเดินดีๆเดี๋ยวทำไมเดี๋ยวลุงจะจับไปให้
เดี๋ยวมันบินมาอีก
เดี๋ยวมันจะมาอีกโอเคโอเคลุงส่งแค่นี้แหละ
bye bye ทีก็ปล่อยอยู่ในบ้านทีนี้มันเปิด
เจ้าบุญมาไปแล้วก็ บุญโตก็ บุญมาไปแล้วลูก ไปได้ก็ดีไปได้ก็ดีใครรำคาญมันไปได้ก็ดีโอ้บุญโตก็ไปได้ก็ดีทำการมันบุญมาก็เจอเจ้าของแล้วบุญโตก็อยู่นี่ครับเป็นนกในหมู่บ้านครับ ไปแล้ว
ของคือมาเลี้ยงได้สองสามวันเอง
เจ้าของเอามาเลี้ยงได้สองสามพัน
อยากออกไปพาไปเดินก่อนไป
นะ
ไปแม่พาไปเดิน
นะ